ในตลาดที่ทุกวันเนี่ยน้ำปลามันมีน่าจะเกินสิบยี่ห้อไปละพี่โจทำยังไงให้ยังอยู่ในตรงเนี้ยที่ไม่ได้ขายแค่น้ำปลาอย่างเดียวอะค่ะ
จริงๆที่ผ่านมาเราก็ทำแต่น้ำปลาอย่างเดียวนะ มีให้ลูกค้าได้เลือกตั้งแต่เกรดบนกลางล่างแล้วแต่เลยว่าที่เขาจะเหมาะสมกับการปรุงอาหาร แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวน้ำปลาให้มันมีความแตกออกมาหลากหลายยิ่งขึ้น อย่างเช่น ช่วงที่ผ่านมาเราทำน้ำปลาเฉพาะก็คือเป็นน้ำปลาสูตรราดปลาทอด ซึ่งมันจะมีความเค็มๆหวานๆเวลาคุณทอดปลาที่บ้านคุณก็สามารถมาราดได้เลย ได้รับการตอบรับที่ดีมากด้วย product อื่นๆนะเราก็จะมีเรื่องมีน้ำส้มสายชูหมักจากสับปะรดความเปรี้ยวที่กลมกล่อมกำลังดี แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมี base ของน้ำปลาอยู่นิดนึง สูตรของตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นการต่อยอดของเราขึ้นมา เพื่อให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็เรายังอิงกับธุรกิจของเราซึ่งยังต้องใช้น้ำปลา อย่างน้ำส้มเองเนี่ยกับน้ำปลาเนี่ยปกติมันไปคู่กันอยู่แล้ว เวลาเข้าร้านค้าร้านอาหารอย่างเงี้ยเวลาขายมันขายร่วมกันอ่าแล้วมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมล่าสุดที่เราทำก็คือเป็นน้ำปลาผงแบบซองเป็น low sodium ด้วยเจาะกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับนักเดินทางโรงงานอุตสาหกรรมใดๆที่ไม่ต้องการวัตถุดิบที่เป็นแบบเปียกกะเพราผงต้มยำผงอะไรเงี้ยเราสามารถ add น้ำปลาผงเนี่ยเป็นตัว ingredient ได้ตัวหนึ่งในนั้นครับ